ก็ไปจับอึ่งแล้วนะอึ่งอ่าง
อยู่บ้านแม่ครูนะครับเนาะ อาจารย์ก็ได้มาร่วมด้วยนะครับ
ตอนแรกเขาจะไปจับอึ่งอ่างมาต้มค่ะ
อ๋อไม่ไม่
ก็เลยไม่เปลี่ยนใจมาจับไมโกะ
พี่เต่างอย
ไม่ไม่ไม่ต้อง
แทน
ไม่ไม่
พี่เต่างอย
ผมเห็นตั้งแต่พี่มิโกะมาอยู่นี่นะตาชานขับรถผ่านสองสามรอบแล้วนะ
อืม สามแล้วครับสามสี่รอบแล้วอ่า
อ่า ใช่ไหม
โอ้แกแกลืมของ
เออ เออ
ไม่ลืมลืมจะ
ลืมของสงสัยลืมของ
จะลืมอะไรขนาดนั้น
ลืมใจ ลืมหัวใจไว้ที่นี่
อืม
เอ้
เออ
ย
เออ
หัวใจหล่นบนกกตูม
เว้ย
ว้า
ใจหล่นบนกกตูม
เล่นกับเขาด้วย
นาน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 
โอ้ยเนาะ
มาตามหาหัวใจนะคะตอนนี้นะคะอืม
อื ม
แล้วก็กำลังทำอยู่กับ TikTok นะคะ ตอนนี้แหมมีการ
จะให้จะให้จะให้เป็นนางเอกให้แป๊บเดียว
อุ้ยเป็นนางเอก
เฮ้ ยจะให้เป็นนางเอก
ด้วยเป็นนางเอก
เอาอีกแล้วนะครับ
แป๊บเดียว
TikTok นะคะ
แต่ชาญเขาไม่แคร์สื่อนะครับ
โอ้โห
ทุกวันเนี้ย
ไม่แคร์แล้วนะ
เอ
อา
คะ
อ
ชาไม่แกสื่อครับ
ใครว่าอะไรไม่แคร์แล้วนะ
อ่าเล่น TikTok ครับเล่น TikTok
แกออกไปหลายช่องนะโทรทัศน์ออกออกแทบจะทุกช่องแล้วตาชาญเนี่ยแกไม่แคร์สื่อแล้วภาษาอะไรแค่ยูทูบเบอร์ใช่ไหมตา
ตาระวังคุณยายหกร้อย
โอ้ยเนาะไม่ตีปากจะบาดด้วย
ตาระวังคุณยายหกร้อย
อ่า
งาน
โอ
เล่นแล้วครับวันนี้ค้รับ
เข้า
ยนะ
อืม
เอ้าเฮ้ย
กำลังหาเล่น TikTok ครับ เอามาแล้ว
นี่เสียงรถพยาบาล รถพยาบาล
ไหน
เอาไหมเอาไหม
เอาอีกแล้ว
ตายหมดเลย
นี่ ถ่ายหมดเลย
อ่า
เอาตา
เอาเป็น music ให้กันนะ
เก๋เก๋ โอ้โห
ผ่อนเอวหน่อย
ชาวยูทูบเบอร์
ว่าติดลิขสิทธิ์อีกแล้วว่าเพลงนี้
อ้าว
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
อืม
อ๋อ ไม่ติด
อ้าว ไม่ติด
อืมเป็นเป็นเบื้องหลังเบื้องหลัง
โห
วันนี้หลังจากกินข้าวเที่ยงนะครับเนาะ
เบื้องหลัง เบื้องหลัง
ท่านผู้ชมเอ้ย
อ้าว
เขาจะมาถ่าย TikTok โดยเฉพาะเลยนะนี่
นี่ พอตาชาญมาวงแตกหมดนะครับไม่มีใครในวงเลยอ่ะ
วงแตกแล้วครับไม่มีใครนั่งกินแล้วครับ
เออ
มีแต่ยูทูบเบอร์ลุกกันหมดแล้วครับ
มามามาตาขึ้นมากินข้าวก่อนมา
มามาครับ
มาขึ้นมากินข้าวก่อนนานอยากเขาอยากจะใกล้ชิดไง
เออ เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
เดี๋ยวฟรีหน่อยเดี๋ยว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 ต้องไปเอาข้างหน้าก่อน
เราไปหาหาเรื่องเพลงเพลงอะไรที่มันเพราะๆเนาะ
ไม่โกรธร่อนนะไม่โกรธร่อนร่อนร่อน
ร่อน
โอ้โห
อ่า
โอ้โห
ไม่โกรธไงเว้ยเลย
แอบซ่อนข้างหลัง
น่าน่ะ
อ่ะ
อีก
นะนะ
ร่อนอาจารย์
ไป
นะนะ
หัวใจเต้นแล้ว
โอ้ยตัวเท่ากันเลยนะ
เออตัวเท่ากันเลย
เออ ถ้าอากาศไม่ร้อนก็จะซบหน่อยเนาะ
เอ๊ะ
นะ
นี่ให้ดูว่าคือวันนี้ไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรเลยนะ
เอาตอนเย็นๆโน่น
อ่า
แหมเดี๋ยวหาว่าเราดื่มเออ
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับไม่มีอะไรใน
นี่คือ
ไม่มีอะไรเรา
กอไผ่
เดี๋ยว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 ขอสัมภาษณ์ตาหน่อยวัน
ก็กอดกันได้
ขอสัมภาษณ์อาจารย์หน่อย
นี้ ตามีความรู้สึก
ดูเดี๋ยวใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันด้วย
สดชื่นแค่ไหนครับวันนี้สดสดสดชื่นไหมครับ
ฮะ
สดชื่นไหม
โอ้ก็สดชื่นสิ สดชื่น มีมีอะไรนะที่ว่า โอ้ยพูดไม่เป็นโอ้ตายแล้ว โอ้โห
ตา
เนาะ
นะ
ก็ก็มีคนรู้ใจกันมา
ตา อ๋อ มีคนรู้ใจ
อ่า
แล้วตาแล้วตาแลบลิ้นทำไมล่ะ
อย่ารู้สึกดีใจมีคนรู้ใจมาหา
ฮะ
แล้วตาแลบลิ้นทำไม
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ไปดำนา
สวัสดีครับ
ไปดำน้ำ
ทำมาแบบบอกเลย
อ่าเนี่ยครับบรรยากาศข้างหลังครับ
เออ
เออ